สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูไพโรจน์ ผาสุวรรณอีกแล้วนะครับ ในรายวิชาเทคโนโลยีการออกแบบและเทคโนโลยีนะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ ในหัวข้อของการสร้างชิ้นงานด้วยกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับ ในเรื่องนี้นะครับยังมีหลากหลายหัวข้อนะครับที่เราจะต้องศึกษากันนะครับ มาดูซิว่าวันนี้เราจะเรียนรู้กันต่อนะครับในเรื่องอะไรครับ เรามาทบทวนของเดิมกันก่อนนะครับว่า สิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ มีประเด็นอะไรบ้างนะครับ แล้วเด็กๆยังคงจำได้หรือไม่นะครับ สิ่งแรกก็คือ อันนี้อะไรครับ เลื่อยตัดเหล็กใช่ไหมลูก ครั้งที่แล้วเราเรียนรู้เนี่ยเลื่อยตัดเหล็กใช้ในงานอะไรนะครับ ในงานประปาใช่ไหมครับ เพราะนั้นคือเอาไว้ทำอะไรลูก ไว้ตัดท่อพลาสติกนะครับ หรือว่าท่อเหล็กนะครับ ถ้าเกิดว่ายาวไปเราก็ตัดนะครับ แต่ถ้าสั้นไปทำไมครับ เราก็ต้องนำมาต่อกันใช่ไหมครับ แล้ว อันนี้คืออะไรครับ หน้าตาคุ้นๆไหม แต่มีความพิเศษใช่ไหมครับ อันนี้คือไขควงวัดไฟฟ้านะครับ ความพิเศษก็คือ เมื่อเรานำไปแตะกับตัวนำใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าตัวนำนั้นมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะครับ หลอดไฟที่อยู่ในไขควงนะครับ ก็จะติดสว่างขึ้นนะครับ เพราะนั้นต้องระวังนะครับ เวลาเราทำงานเกี่ยวกับงานไฟฟ้า อาจจะมีกระแสไฟฟ้ารั่วไหลหรือว่าลัดวงจรได้นะครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆไม่ควรลงมือทำด้วยตนเองนะครับ ต้องอยู่ในความดูแลของผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับ มาดูอุปกรณ์ถัดไปครับ อันนี้เป็นไขควงใช่ไหมลูก มีความพิเศษยังไงครับ อันนี้คือไขควงปากแฉกนะครับ เพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งก็คืออะไรครับ ไขควงปากแบนนั่นเองนะครับ ลักษณะการใช้งานก็คือนำไปขันอะไรครับ ขันสกรูนะครับ หรือว่าคลายน็อตนะครับ เวลาเราติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับ อย่างเช่นฟิวส์หรือว่าสวิตช์ไฟนะครับ อันนี้เป็นอะไรลูก เป็นคีมใช่ไหมครับ อันนี้เป็นคีมปากจระเข้ แล้วด้านข้างล่ะครับที่เล็กกว่า อันนั้นคือคีมปากจิ้งจกนั่นเองนะครับ ลักษณะการใช้งานนำไว้ใช้ทำอะไรลูก ไว้สำหรับอะไรครับ ดัดงอนะครับ หรือว่าจับตัดสายไฟนะครับ นั่นเอง ถ้าเกิดว่าเป็นคีมปากจิ้งจกก็ต้องเป็นสายไฟทำไมครับ ที่มีเส้นเล็กๆนะครับ ถ้าเส้นใหญ่เกินไปเนี่ยไม่สามารถตัดได้นะครับ เดี๋ยวอุปกรณ์จะชำรุดได้นะ คราวนี้เรามาจับคู่กันนิดนึงนะครับว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับหรือเครื่องมือต่างๆเหล่านี้นะครับมีไว้สำหรับใช้งานอะไรครับ ชิ้นแรกก็คือเลื่อยลันดาเอาไว้ทำอะไรลูก ไว้สำหรับตัดไม้ใช่ไหมครับแล้วเลื่อยตัดเหล็กล่ะครับ ชื่อน่าจะบอกอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าใช้กับวัสดุอะไรนะครับนั่นก็คือตัดเหล็กนั่นเองนะครับ ต่อไปไขควงปากแบนลูกจับคู่กับสกรูอันไหนครับ ดูดีๆนะสังเกตดีๆนะครับใช้กับสกรูที่เป็นหัวผ่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันสุดท้ายครับไขควงปากแฉกแน่นอนครับต้องใช้กับสกรูที่เป็นหัวแบบแฉกหรือว่ากากบาทนั่นเองนะครับเยี่ยมมากครับเด็กๆเรียนรู้แล้วก็ยังคงจำได้นะครับแล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้ใช่ไหมลูกวันนี้เรามาเรียนรู้กันต่อนะครับ ปัจจัยนะครับที่จะต้องพิจารณานะครับในการเลือกวัสดุอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือต่างๆนะครับสิ่งแรกก็คือในเรื่องของงบประมาณบางครั้งเราอยากได้ของดีนะครับแต่งบประมาณมีจำกัดนะครับเพราะนั้นต้องรู้จักเลือกให้เหมาะให้ควรด้วยนะครับ และอย่างที่2แล้วลูกนอกจากงบประมาณที่เป็นปัจจัยหลักแล้วมีอะไรอีกครับ ลองสืบค้นดูซิการใช้งานนะครับในเรื่องของ งานช่างต่างๆนะครับเวลาเราเลือกวัสดุอุปกรณ์เนี่ยต้องมีสิ่งใดที่จะต้องใช้ในการพิจารณาลูก อย่างที่2ก็คือ ในเรื่องของความเหมาะสมแน่นอนครับ เวลาเราใช้งานวัสดุนะครับหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับจะต้องดูด้วยว่าเหมาะสมกับการใช้งานหรือไม่หรือเหมาะสมกับยุคสมัยหรือเปล่านะครับอันที่3ครับในเรื่องของกรอบระยะเวลานะครับต้องดูด้วยว่าเรามีเวลาในการทำงานเนี่ยมากน้อยเพียงใดนะครับเพราะว่างานบางอย่างเนี่ยเราต้องการความละเอียดสูงนะครับแต่ระยะเวลาที่มีให้เพียงเล็กน้อยนะครับก็ต้องทำไมลูกอาจจะต้องปรับในเรื่องของมาตรฐานนะครับหรือรายละเอียดในการทำงานเพื่อให้เหมาะสมกับระยะเวลาด้วยนะครับมาดูกันต่อนะครับ ในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ที่เลือกใช้นะครับถ้าเราต้องการใช้อย่างคงทนและยาวนานนะครับต้องรู้จักในเรื่องของการบำรุงรักษาด้วยนะครับว่าเครื่องไม้เครื่องมือแต่ละชนิดนะครับมีวิธีการบำรุงรักษาอย่างไรนะครับจะได้ใช้ได้อย่างทำไมครับยาวนานนะครับไม่ชำรุดโดยง่ายนะลูก มาดูกันต่อนะครับคราวนี้ ต้องดูในเรื่องของจุดคุ้มทุนด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราซ่อมแซมงานภายในบ้านของเราเฉยๆอันนี้ไม่เป็นไรเนาะแต่ ถ้าเกิดว่าเรามีฝีมือดีขึ้นใช่ไหมครับแล้วคราวนี้เรารับจ้างเขานะครับในการซ่อมแซมในการสร้างงานต่างๆนะครับเราต้องดูด้วยว่าการลงทุนในวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือ มีความคุ้มทุนหรือไม่นะครับค่าจ้างเท่านี้วัสดุราคาเท่านี้นะครับเหมาะสมหรือเปล่านะครับอย่าลืมนำมาพิจารณาด้วยนะครับมาดูกันต่อนะครับ การเลือกซื้อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับถึงแม้ว่าถ้าเราดูจากเว็บไซต์นะครับในการเลือกซื้อเพราะว่าปัจจุบันเราเลือกซื้อออนไลน์ใช่ไหมลูกหน้าตาเนี่ยอาจจะคล้ายกันเลยนะครับแต่เราต้องดูด้วยว่าผู้ขายมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดนะครับแล้วบางสิ่งบางอย่างนะครับถ้าเราซื้อปริมาณมากๆดูซิว่าเขามีบริการส่งถึงที่หรือเปล่านะครับเพราะว่าอันนี้เป็นปัจจัยในเรื่องของงบประมาณด้วยนะครับ ประเด็นถัดไปก็คือในเรื่องของผลกระทบนะครับสิ่งต่างๆที่เราเลือกใช้นะครับดูซิว่าวัสดุอุปกรณ์นะครับมีความคม มีความทำไมลูกอาจจะก่อให้เกิดอันตรายขณะใช้งานหรือเปล่านะครับเพราะนั้นเวลานำมาจัดวางหรือจัดเก็บไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะนำมาใช้เนี่ยต้องดูด้วยนะครับว่าเราต้องจัดเก็บในสถานที่ใดนะครับแล้วมีใครที่เข้าออกบริเวณนั้นมากน้อยเพียงใดนะครับเพราะว่าทำไมครับถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ทุกคนสามารถเข้าออกได้โดยง่ายดายนะครับบางครั้งเนี่ยเข้าไปถึงวัสดุอุปกรณ์เหล่านั้นแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับจะทำให้งานของเราสะดุดนะครับแล้วก็เสียหายได้นะครับสิ่งที่ตามมาก็คือเครื่องมือต่างๆที่เรานำมาใช้นะครับมีเสียงดังมากเกินไปหรือเปล่านะครับบางครั้งเนี่ยเราอยากใช้เครื่องมืออันนี้แต่สถานที่ไม่อำนวยนะครับอย่างเช่นเราใช้งานในสถานที่ที่มีทำไมครับมีคนนอนหลับพักผ่อนอยู่นะครับอย่างเช่นชัดเจนที่สุดก็คือในโรงพยาบาล นะครับจะเห็นว่าช่างเวลาเขาเลือกใช้เครื่องมือนะครับเขาก็ต้องใช้เครื่องมือที่ทำไมลูกเสียงเบาๆนะครับจะได้ไม่รบกวนคนไข้นะครับหรือการทำงานของคุณหมอคุณพยาบาลนั่นเองนะครับ มาดูกันต่อนะครับคราวนี้ เวลาเราจะใช้เครื่องมือนะครับต้องดูด้วยว่าอายุการใช้งานของเครื่องมือนั้นมีความเหมาะสมไหม นะครับบางครั้งเนี่ยด้ามจับทำจากไม้ด้ามจับทำจากโลหะ มีความแตกต่างนะครับแล้วเวลาเรานำมาใช้งานสถานที่ที่เรานำไปใช้นะครับมีความเสี่ยงต่อการชำรุดของวัสดุอุปกรณ์เหล่านั้นหรือไม่นะครับเราก็ต้องนำมาพิจารณาด้วยนะครับ ในเรื่องของการใช้พลังงานนะครับอย่างเช่นเราทำงานนอกสถานที่ นะครับนอกสถานที่อย่างเช่นเป็นสนามหน้าบ้าน นะครับเราต้องการทำไมครับทำที่นั่งเล่นใช่ไหมลูกอุ๊ยเราไม่สามารถที่จะต่อปลั๊กไฟยาวๆนะครับออกมายังสนามหน้าบ้านเราได้ แต่เราจำเป็นที่จะต้องใช้สว่านนะครับในการเจาะไม้เราจะทำอย่างไรดีนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับมีอุปกรณ์หรือเทคโนโลยีนะครับของสว่านที่เป็นแบบไหนลูกแบบใช้แบตเตอรี่นะครับคือไม่ต้องเสียบปลั๊กนะครับต่อกับแบตเตอรี่แล้วสามารถใช้งานได้ระยะเวลาหนึ่งนะครับพอแบตเตอรี่หมดก็ทำไมครับนำแบตเตอรี่ไปชาร์จไฟนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการแก้นะครับในการที่จะเลือกใช้เครื่องมือให้เหมาะสมนะครับมาดูกันต่อนะครับคราวนี้ ถ้าเกิดว่างานของเรานะครับมีปริมาณงานที่มากขึ้นนะครับเพราะว่าเด็กๆหลายคนนะครับมีฝีไม้ลายมือนะลูกในการประดิษฐ์คิดค้นนะครับหรือสร้างสรรค์นวัตกรรมต่างๆขึ้นมาแล้วมีทำไมครับคนในชุมชนนะครับต้องการสิ่งเหล่านั้นหรือผลิตภัณฑ์เหล่านั้นนะครับปริมาณมากๆเอาละครับคราวนี้เกิดปัญหาขึ้นแล้วว่าเวลาเราต้องการผลิตสินค้าจำนวนมากๆเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับที่เราจะนำมาใช้นั้นต้องเลือกอย่างไรนะครับให้เหมาะสมกับลักษณะของงานนะครับคราวนี้เรามาดูในเรื่องของความหลีกเลี่ยงนะครับในเรื่องของอะไรครับการซับซ้อนของวัสดุอุปกรณ์บางสิ่งบางอย่างนะครับถ้าเราซื้อมาแล้วเราไม่ได้ใช้อันนั้นถือว่าเป็นต้นทุนเลยนะครับเพราะนั้นการวางแผนก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับต้องดูว่าอุปกรณ์ใดที่ใช้ก่อนใช้หลังนะครับบางครั้งเนี่ยเราไม่ที่จะต้องทำไมลูกซื้อมาครั้งเดียวนะครับแล้วก็ค่อยๆใช้งานไปนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ย เวลาเราซื้อมาแล้วยังไม่ได้ใช้ก็ต้องทำไมครับเปลืองพื้นที่ในการจัดเก็บวัสดุหรืออุปกรณ์เหล่านั้นไว้ก่อนนะครับเราอาจจะค่อยๆสั่งซื้อนะครับพอถึงระยะเวลาที่ใช้งานค่อยทำไมลูกให้เขามาส่ง นะครับ ต่อมาก็คือในเรื่องของผลกระทบต่อสุขภาพแล้วก็สิ่งแวดล้อมสุขภาพเนี่ยต้องมองถึงคนทำงานแล้วก็คนที่อยู่รอบข้างนะครับอย่างเช่นการเจาะการตัดนะครับที่มีฝุ่นละอองเกิดขึ้นนะครับจะต้องมีการป้องกันนะครับใส่หน้ากากนะครับป้องกันฝุ่นละอองเหล่านั้นนะครับหรือบางครั้งทำไมลูกมีกลิ่นหรือว่ามีแก๊สบางอย่างนะครับซึ่งเกิดจากการทำงานก็ต้องใช้วัสดุอุปกรณ์ในการป้องกันให้เหมาะให้ควรด้วยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นของผู้ปฏิบัติงานหรือผู้ที่จะใช้งานสิ่งที่เราซ่อมบำรุงเหล่านั้นนะครับเราก็ต้องดูให้ดีนะครับว่าเวลาเราทำชิ้นงานขึ้นมาแล้วมีเหลี่ยมมีมุมมีคมหรือเปล่านะครับเพราะว่าคนอื่นเวลามาโดนนะครับอาจจะเกิดบาดแผลเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องดูแลให้เรียบร้อยด้วยนะครับ คราวนี้แหละครับคุณครูมีคำถามนะครับให้พวกเราท้าทายการคิดนิดนึงนะครับเหตุใดนะครับวัสดุอุปกรณ์หรือเครื่องมือนะครับเราต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานอุตสาหกรรมหรือมอก.ด้วย ทำไมล่ะครับไม่มีนำมาใช้ได้ไหม มีความเสี่ยงอะไรหรือเปล่า เหตุใดจึงต้องเลือกเครื่องหมายนี้ครับ เพราะอะไรลูกลองสืบค้นข้อมูลครับ มีอะไรเป็นปัจจัยนะครับที่แนะนำให้เราเลือกซื้อนะครับเครื่องไม้เครื่องมือนะครับหรืออุปกรณ์ที่มีมาตรฐานอุตสาหกรรมเพราะถ้ามีเครื่องหมายนี้แล้วทำไมลูก มีความน่าเชื่อถือใช่ไหมครับเพราะว่าผ่านมาตรฐานแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยสูงนะครับอย่างเช่นอุปกรณ์ที่จะต้องเสียบปลั๊กไฟนะครับนะเสี่ยงต่อการลัดวงจรเสี่ยงต่อการชำรุดโดยง่ายนะครับถ้าไม่มีมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะนำอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเหล่านั้นมาใช้งานนะครับต้องเลือกที่ทำไมลูกมีเครื่องหมายนี้ด้วยนะครับ เอาละครับ คราวนี้เรามาดูสิ่งสำคัญที่สุดนะครับในการเลือกวัสดุอุปกรณ์และก็เครื่องมือ มีปัจจัยอะไรบ้างนะที่เราจะต้องทำไมลูกจะต้องพิจารณานะครับ นั่นก็คืออย่างแรกนะครับในเรื่องของคุณสมบัติ มีอะไรบ้างครับที่เราจะต้องมองก็คือในเรื่องของรายละเอียดของวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะครับ คุณสมบัติเหล่านั้นอย่างเช่นอะไรครับ เครื่องมือใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ มีหน้าที่ในการใช้งานอย่างไรนะครับ แล้วประเด็นก่อนหน้านี้ก็คือในเรื่องของมาตรฐานนะครับ มองหาด้วยนะครับว่าอุปกรณ์เครื่องใช้เหล่านั้นมีมาตรฐานรับรองหรือเปล่านะครับ ประเด็นต่อมาก็คือคุณลักษณะนะครับ สิ่งนี้ที่เราจะต้องพิจารณาก็คือดูภาพลักษณ์ภายนอกนะครับ รูปลักษณ์ต่างๆนะครับ ดูซิว่ามีองค์ประกอบต่างๆ เหล่านี้หรือไม่นะครับ อย่างเช่น เวลาใช้งานมีปุ่มกดนะครับ หรือปุ่มหมุนที่สะดวกในการใช้ไหมนะครับ มีสัญญาณไฟต่างๆนะครับ บ่งบอกการใช้งานหรือไม่นะครับ ว่าเอ๊ะตอนนี้เสียบปลั๊กแล้ว เอ๊ะอุปกรณ์นี้พร้อมใช้งานหรือเปล่า มีกระแสไฟฟ้าไหลเข้าหรือยังนะครับ ถ้ามีไฟบ่งบอกเนี่ยเราจะรู้ได้ทันทีใช่ไหมครับ แต่ถ้าไม่มีสัญญาณใดๆบ่งบอกเลยเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเครื่องมือนี้พร้อมจะใช้งานหรือยังนะครับ เพราะว่าถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราจะต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับในการใช้งานนะครับ เอาละครับเด็กๆ มีคำถามมาท้าทายอีกแล้วนะครับ นักเรียนทราบได้อย่างไรครับว่าข้อมูลของวัสดุอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือเหล่านี้นะครับ หาได้จากแหล่งใดครับ เราอยากจะใช้งาน แต่เรายังไม่ได้ซื้อมาใช่ไหมลูก เราก็ยังไม่มีคู่มือใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะหาข้อมูลเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือเหล่านั้นเนี่ยได้จากแหล่งใดครับ ง่ายที่สุดก็คือจากอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ แล้วอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีคำตอบทุกอย่างหรือเปล่า ไม่แน่ใจใช่ไหมนะครับ เอาละครับเด็กๆ คราวนี้แหละเราคงจะต้องลงมือทำไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มต้นก็คือทำไมลูก ดูซิว่าแหล่งสืบค้นที่ดีที่สุดนะครับ เราต้องเข้าไปในเบราว์เซอร์ใช่ไหมครับ เชื่อมต่อกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ต หยิบโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ หรือจากคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ หยิบมาแล้วก็ลองเข้าไปในเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็เปิดเว็บไซต์ที่เราคุ้นเคยในการที่จะสืบค้นข้อมูลนะครับ อย่างเช่น เข้าไปในเว็บไซต์ของ Google นะครับ แล้วก็ทำไมครับ พิมพ์คำค้นที่เราต้องการ คราวนี้แหละเราลองสืบค้นเกี่ยวกับมัลติมิเตอร์นะครับ เราอยากรู้ว่ามัลติมิเตอร์นะครับ ตัวที่เราต้องการเนี่ยมีวิธีการใช้งานอย่างไร และมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับคำค้นที่เหมาะสมก็อย่างเช่นอะไรครับ พิมพ์คำว่า specification นะครับ แล้วก็เว้นวรรคตามด้วยคำว่า multimeter นะครับ ลองดูเลยนะครับ เอาละเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์คำค้นลงไปลูกนะครับในช่องนี้นะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วผลลัพธ์ที่ออกมาจะสังเกตเห็นว่าโอ้มีคำค้นออกมาเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับคราวนี้นะคุณครูลองเลือกนะครับ มัลติมิเตอร์นะครับยี่ห้อที่คุ้นเคยนะครับก็คือเข้าไปในเว็บไซต์ Fluke นะครับแต่เราต้องการข้อมูลที่เป็นภาษาไทยนะครับเพราะนั้นดูเว็บไซต์นะครับที่มี /th นะครับหรือมีข้อความภาษาไทยนะครับปรากฏขึ้นมาด้วยนะครับเอาละครับคราวนี้ลองคลิกเข้าไปนะลูกรายการนี้นะครับตามตัวอย่างนะ เมื่อเราเข้าสู่ไปในเว็บไซต์นี้แล้วนะครับสิ่งที่เราจะพบเห็นส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นอุปกรณ์นะครับที่เราสืบค้นนะครับเราจะเห็นอะไรบ้างลูกเห็นเป็นลักษณะของรูปลักษณ์ภายนอกนะครับว่ามีปุ่มกดต่างๆนะครับหรือว่าปุ่มสำหรับหมุนนะครับอย่างไรบ้างหน้าจอแสดงผลมีลักษณะตัวอย่างอย่างไรนะครับแล้วสิ่งสำคัญนะครับที่เราจะพบก็คือในเรื่องของคุณลักษณะสำคัญนะครับอย่างเช่นในตัวอย่างนะครับก็จะบอกว่าหน้าจอแสดงผลเป็นอย่างไรนะครับแล้ววิธีการใช้งานมีค่าอะไรนะครับที่ต้องกังวลหรือต้องใส่ใจบ้างนะครับ คราวนี้มาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับว่าถ้าเราต้องการข้อมูลที่เฉพาะเจาะจงนะครับที่เรียกว่าเป็นข้อมูลจำเพาะนะครับเราก็สามารถทำไมลูกคลิกเข้าไปดูได้นะครับดูซิว่าเวลาคลิกเข้าไปแล้วนะครับจะพบจะเห็นข้อมูลอะไรบ้างนะครับตรงกับที่เราสนใจหรือไม่นะครับเอาละครับเด็กๆหลังจากที่เราสืบค้นไปตามตัวอย่างแล้วนะครับคราวนี้ นะครับ การสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือจากอินเทอร์เน็ตนะครับมีประโยชน์อย่างไรครับเราไม่ทำแบบนี้ได้ไหม นะครับประโยชน์ที่ได้ก็คืออะไรครับ ทำให้เราทราบข้อมูลนะครับอย่างรวดเร็วเลยนะครับเพราะว่าบางครั้งเราซื้ออุปกรณ์หรือเครื่องมือเหล่านั้นมาแล้วนะครับมีคู่มือให้ก็จริงแต่จำไม่ได้แล้วว่าคู่มือนั้นเก็บไว้ที่ไหนนะครับหรือบางครั้งคู่มือก็สูญหายไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราเข้าใจนะครับวิธีการใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเหล่านั้นได้นะครับอย่างรวดเร็วแล้วส่วนใหญ่นะครับเขาจะมีข้อมูลนะครับอยู่ในเว็บไซต์เจ้าของที่เป็นผลิตภัณฑ์นั้นๆอยู่แล้วนะครับเอาละครับคราวนี้เรามาดูแนวทางนะครับในการพิจารณาคุณสมบัติของวัสดุและก็อุปกรณ์นะครับอย่างแรกก็คือขนาดและก็น้ำหนักนะครับเหมาะสมกับการนำมาใช้ของเราหรือเปล่านะครับสิ่งที่ตามมาก็คือใช้พลังงานแบบไหนนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ ในมัลติมิเตอร์นะครับที่เราไปสืบค้นเมื่อสักครู่นะครับ เขาใช้เป็นแบตเตอรี่นะครับหรือใช้เป็นถ่านที่ใช้มีลักษณะแบบใดนะครับเพราะว่าถ่านเนี่ยมีหลายขนาดใช่ไหมลูกเพราะนั้นเราก็ต้องเลือกหาทำไมครับที่เราสามารถซื้อหาได้สะดวกนะครับ ต่อมาก็คือเป็นเรื่องของ การใช้งานนะครับว่าการใช้งานของเรานั้นเราจะไปใช้วัดหรือใช้ทดสอบนะครับค่าต่างๆในการใช้งานเนี่ยลักษณะแบบใดมีค่าต่ำสุดเท่าไหร่มีค่าสูงสุดเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นเราไปตรวจสอบค่าของอุณหภูมิ นะครับถ้าเป็นอุณหภูมิปกติอันนี้สามารถทำไมครับหาซื้อได้โดยทั่วไปนะครับแต่ถ้าเป็นการใช้งานเฉพาะนะครับอย่างเช่นเราไปตรวจสอบอุณหภูมิของหม้อต้ม นะครับหม้อต้มเนี่ยต้องมีอุณหภูมิที่สูงกว่าการใช้งานปกติใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเครื่องไม้เครื่องมือที่เรานำมานะครับก็ต้องมีคุณสมบัติพิเศษนะครับดูซิว่าทนความร้อนได้สูงนะครับเท่าที่เราจะนำไปใช้งานหรือไม่นะครับไม่อย่างนั้นแล้วทำไมลูกอาจจะชำรุดเสียหายได้ง่ายนะครับ ต่อมาก็คือเป็นเรื่องอะไรครับ ขีดจำกัดต่างๆของวัสดุหรือว่าอุปกรณ์ที่นำมาใช้นะครับอย่างเช่น ถ้าเราต้องการซื้อแผ่นไม้นะครับมาทำเป็นโต๊ะนะครับที่จะต้องรองรับน้ำหนักนะครับบางสิ่งบางอย่างที่จะใช้งานอยู่นะครับเราก็ต้องดูซิว่า ชนิดของไม้ที่เรานำมานะครับเหมาะสำหรับรับน้ำหนัก อุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เราจะนำมาวางบนโต๊ะนั้นหรือไม่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกไม้บางเกินไปรับน้ำหนักไม่ได้นะครับหรือไม้ชนิดนั้นอาจจะชำรุดเสียหายจากการใช้งานเพราะว่าทำไมลูกเราทำงานที่เกี่ยวข้องกับน้ำเกี่ยวข้องกับความชื้นใช่ไหมครับถ้าไม้ไม่ทนน้ำไม่ทนความชื้นก็ทำไมลูกใช้งานไปสักระยะหนึ่งก็จะชำรุดเสียหายนะครับเพราะนั้นต้องเลือกวัสดุให้ คงทนนะครับแล้วก็ใช้งานเหมาะสมกับชนิดของการใช้งานของเราด้วยนะครับ มาดูกันต่อนะครับในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นลักษณะของการใช้งานนะครับอย่างเช่นปลั๊กไฟ นะครับสมมุติอาจารย์ไปซื้อสว่านมาใช้งานนะครับแล้วปลั๊กไฟที่ซื้อเป็นมาตรฐานของต่างประเทศ บางประเทศนะครับใช้ปลั๊กชนิดเดียวกับ ประเทศไทยแต่บางประเทศนั้นปลั๊กมีชนิดที่แตกต่างไปถึงแม้จะราคาถูกนะครับซื้อจากอินเทอร์เน็ตได้ก็จริงนะครับแต่พอนำมาใช้แล้วเกิดอะไรขึ้นลูก ไม่สามารถเสียบปลั๊กไฟ ที่ใช้งานในบ้านของเราได้เราก็ทำไมครับต้องเสียเวลาเนาะมาตัดต่อนะครับของปลั๊กไฟเพื่อให้ใช้งานกับบ้านของเราได้นะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับประเด็นต่อไปนะครับเรามาดูในเรื่องของระยะเวลาการใช้งานลูกนะครับสมมุติว่าเราซื้อสว่านนะครับแบบไม่ต้องเสียบปลั๊กก็คือใช้แบตเตอรี่นั่นเองนะครับแต่เราต้องการใช้งานถึง3ชั่วโมง สิ่งที่เราต้องดูก็คือคุณสมบัติของสว่านนะครับที่เราเลือกซื้อมานะครับใช้งานได้นานถึงขนาดนั้นหรือไม่ นะครับถ้าเกิดว่าใช้งานได้เพียง1ชั่วโมงก็อาจจะน้อยเกินไปนะครับอาจจะต้องไปเลือกนะครับยี่ห้ออื่นนะครับที่สามารถใช้งานได้เหมาะสมกับที่เราต้องการนะครับประเด็นต่อไปก็คือในเรื่องของความเร็วนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็คือเป็นความเร็วในการประมวลผลนะครับถ้าเป็นสว่านในการเจาะนะครับก็ต้องดูซิว่าความเร็วรอบของสว่านนะครับเหมาะสมกับงานที่เราจะนำไปใช้หรือไม่นะครับต่อไปก็คือในเรื่องของความปลอดภัยนะครับดูซิว่าถ้าเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้ามีการตัด วงจรนะครับ กรณีที่เกิดกระแสไฟฟ้าลัดวงจรอัตโนมัติหรือไม่นะครับ ถ้ามีเราก็จะรู้สึกทำไมครับ ปลอดภัยนะครับในการใช้งานนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราใช้งานไปนะครับ อาจจะไปโดนอะไรครับ โดนวัสดุอุปกรณ์ที่มีความคมนะครับ ในการที่จะตัดในเรื่องของสายต่างๆนะครับ โดยที่เราอาจจะไม่ทันสังเกตเห็นนะครับ แล้วถ้าเกิดกรณีที่ลัดวงจรขึ้นมา เขามีวงจรตัดอัตโนมัตินะครับ เพราะนั้นเราก็คลายกังวลหรือว่าเบาใจได้ในระดับหนึ่งนะครับ เอาละครับเด็กๆ คราวนี้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการเลือกวัสดุอุปกรณ์ แล้วก็เครื่องมือชนิดต่างๆนะครับ ให้เหมาะให้ควรกับงานที่เราจะนำมาใช้นะครับ แล้วก็วิธีการสืบค้นนะครับ กรณีที่คู่มือนั้นสูญหายนะครับ หรือว่าไม่มีอยู่หรือเป็นภาษาอื่นนะครับ เราก็สืบค้นในเว็บไซต์ใช่ไหมครับ เข้าไปในเว็บไซต์ของ Google นะครับ แล้วก็สืบค้นสิ่งที่เราต้องการนะครับ ก็จะสะดวกรวดเร็วนะครับ แล้วก็ทำไมครับ สามารถนำมาปรับใช้กับการทำงานของเราได้โดยเร็วนะครับ เอาละครับเด็กๆ คราวนี้คุณครูต้องการให้พวกเรานะครับ เข้าไปสืบค้นเกี่ยวกับ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย 2N 2222 อันนี้เป็นอะไรครับ เป็น part number นะครับ หรือหมายเลขของทรานซิสเตอร์นะครับ เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่ง เขาเอาไว้ทำอะไรนะ อันนี้คุณครูก็อยากรู้เหมือนกันนะ ให้พวกเราลองสืบค้นดูนะลูกนะครับ อย่างแรกก็คือ อุปกรณ์ทรานซิสเตอร์นะครับ หมายเลขนี้นะครับ มีขาสัญญาณทั้งหมดกี่ขา แล้วแต่ละขานะครับ มีชื่อเรียกอะไรบ้างนะครับ ประเด็นที่ 2 ก็คือ อุปกรณ์ชนิดนี้มีสัญลักษณ์ทางไฟฟ้านะครับ อย่างไรนะครับ ลองวาดมาดูนะครับ แล้วอย่างที่ 3 ก็คือ วิธีการต่อใช้งานนะครับ ลองดูซิว่าอุปกรณ์นี้เวลานำมาต่อใช้งานนั้น มีตัวอย่างการใช้งานอย่างไรนะครับ เพื่อจะได้เป็นตัวอย่างในการนำไปประยุกต์ใช้นะครับ หลังจากที่เด็กๆสืบค้นข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองมานำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันหน้าห้องนะครับ ดูซิว่าเว็บไซต์ที่เราไปสืบค้นเจอนะครับ กับของเพื่อนๆนะครับ มีความเหมือนความต่างกันอย่างไร ให้รายละเอียดที่มีความแตกต่างอย่างไรกันบ้างนะครับ แล้วเว็บไซต์ใดที่มีความเหมาะสมนะครับในการสืบค้นอุปกรณ์ลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ วันนี้เราได้เรียนรู้นะครับไปหลายประเด็นทีเดียวนะครับ แล้วเด็กๆนะครับ เวลาทำกิจกรรมกลุ่ม อย่าลืมนะครับ มีส่วนร่วมนะครับ เข้าไปช่วยเพื่อนๆด้วยนะครับ เวลาทำงานกลุ่มนะครับ เราก็ต้องมอบหมายหน้าที่กันนะครับ ว่าใครจะทำอะไรกิจกรรมใดนะครับ เสร็จแล้วก็นำผลงานทั้งหมดนั้นมารวบรวม แล้วก็นำเสนอร่วมกันนะครับ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะครับ มีประโยชน์นะครับ แก่ตัวเราเอง แล้วก็แก่คนอื่นด้วยนะครับ ให้เราประเมินนะครับ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปนะครับ ดูซิว่าเทคนิคต่างๆ ความรู้ต่างๆ ที่เราได้รับนะครับ สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ของใครได้บ้างนะครับ ลองไปแนะนำน้องๆ เพื่อนๆนะครับ หรือคนในครอบครัวเราก็ได้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ อุปกรณ์ใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้า นะครับ มีอันตรายอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานต้องอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ปกครองหรือผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ หัวข้อที่เราได้เรียนรู้ไปนะครับ ยังมีอีกหลายหัวข้อนะครับที่น่าสนใจนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ครั้งหน้ามาติดตามกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ